สุขภาพดีมีสุขกับ สวพ FM91 สนับสนุนช่วงโดย เวลาเปลี่ยนแต่เราไม่เคย สามแม่ครัวคุณภาพที่เราไม่เคยเปลี่ยน สามแม่ครัวผูกพันอยู่คู่คนไทย
เกี่ยวกับโรคหัวใจวันนี้นะคะ เราพูดคุยกับนายแพทย์โชคอนันต์ไทยถิรโรจน์ค่ะ คุณหมอเป็นแพทย์เฉพาะทางสาขาอายุรศาสตร์ โรคหัวใจและหลอดเลือดโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ค่ะ สวัสดีคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณหมอขาวันนี้คุณหมอจะคุยเรื่องของหัวใจล้มเหลวกับหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ย มันต่างกันยังไงหรือว่ามันคล้ายกันยังไง แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยอยากให้คุณหมออธิบายถึงหัวใจล้มเหลวกับหัวใจเต้นผิดจังหวะก่อนว่ามันคืออะไรอะค่ะ
ได้เลยครับ
ค่ะ
โรคหัวใจล้มเหลวหรือว่าภาวะหัวใจล้มเหลวนะครับก็คือภาวะที่หัวใจไม่สามารถสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างเพียงพอนะครับ
ค่ะ
ส่วนภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับคือการที่หัวใจอาจจะเต้นช้าเกินไปหรือว่าไวเกินไป หรือเต้นไม่เป็นจังหวะนะครับก็
ค่ะ
ทั้งสองถ้าพูดง่ายๆก็คือหัวใจล้มเหลวคือเพราะปัญหาของเรื่องปั๊มของหัวใจแต่ว่าถ้าหัวใจเต้นเป็นจังหวะก็คือปัญหาที่เหมือนปั๊มเต้นปั๊มไม่เป็นจังหวะ
ค่ะ หัวใจเต้นผิดจังหวะนี่มันต้องยังไงฮะ คือช้าไปหรือว่าเร็วไปหรือว่ายังไงคะคุณหมอ
ก็หัวใจเป็นจังหวะนะครับก็คือบางหัวใจคนเรานะครับก็คือจะมีบางครั้งก็จะเต้นช้าเกินไปหัวใจคนเราควรจะเต้นอยู่ที่ประมาณ60ถึง100นะครับต่อนาที
ค่ะ
ในบางกรณีนะครับหัวใจ เราก็จะมาดูจากคลื่นหัวใจได้นะครับว่าหัวใจเราเต้นในจังหวะปกติหรือเปล่าหรือไม่ปกตินะครับ
ค่ะ
หลักๆก็คือเราดูประมาณ60ถึง101แต่ในบางคนที่แบบอาจจะฟิตหน่อยออกกำลังกายบ่อยหัวใจจะเต้นช้านิดนึงไม่เป็นไรแต่ว่ามันต้องอยู่ที่ว่าเวลาดูในคลื่นหัวใจดูว่าหัวใจมันเต้นจังหวะปกติหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ถ้าเต้นช้าเกินไปก็ อาจจะผิดปกติแล้วคนไข้ก็อาจจะมีอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดใจสั่นได้เนาะ
อืมค่ะ
กรณีเดียวกันถ้าเต้นไวเกินไป นะครับก็อาจจะเป็นไม่ใช่หัวใจเต้นไม่ได้เต้นจังหวะปกติแต่อาจจะเป็นโรคอย่างเช่นที่เราอาจจะรู้จักหัวใจเต้นพริ้วหรือว่าภาวะหัวใจเต้น
อืม
ที่รุนแรงกว่าหน่อยก็คือเป็นภาวะหัวใจที่เต้นไวเพราะว่ามาจากหัวใจช่องล่างนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นได้เหมือนกันครับ
อืม หรืออาจจะเป็นไปได้ไหมคะว่ามันเต้นแบบช้าบ้างเร็วบ้างสลับกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีนะครับก็มีบางคนไข้ที่เราเจอเหมือนกันก็มีบางคนไข้ที่พอ มีปัญหาเรื่องของหัวใจเต้นผิดจังหวะนานๆนะครับก็อาจจะมีทำให้เกิดปัญหาทั้งเต้นไวและเต้นช้าในกรณีนี้ก็อาจจะต้องมีการ
ค่ะ
รักษาทั้งหัวใจเต้นช้าและเต้นไวในตัวคนไข้คนเดียวกันนะครับ
อืมคราวนี้หัวใจล้มเหลวกับหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องมันเกี่ยวโยงกันยังไงบ้างอะคะ
อ๋อมีส่วนเกี่ยวข้องกันโดยตรงเลยครับก็
ค่ะ
ในคนที่เป็นหัวใจล้มเหลวนะครับก็มักจะมีโอกาสที่จะเกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะตามมาด้วย
อ๋อค่ะ
นะ ส่วนหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับบางชนิดอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดหัวใจล้มเหลวได้ถ้าเป็นนานๆนะครับ
อืม
ถ้าพูดง่ายๆในบางกรณีมันคล้ายๆไก่กับไข่ครับในบางกรณีถ้าคนไข้มาทั้งสองอย่างมาทั้งสองโรคพร้อมกันนะครับบางครั้งเราไม่รู้ว่าอะไรเกิดก่อนแต่ทั้งสองโรคมันอาจจะเป็นสาเหตุของกันและกันได้ครับ
อืม อืมค่ะ แสดงว่าคนที่เป็นโรคหัวใจล้มเหลวเนี่ย ก็จะพาไปสู่จังหวะหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือคนที่หัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดหัวใจล้มเหลวได้
ถูกต้องครับก็อันนี้ ด้วยเหตุผลนี้ครับในบางคนไข้ที่เป็นหัวใจล้มเหลวนะครับที่เป็นปั๊มไม่ดีนะครับก็จะในบางคนไข้จะมีข้อบ่งชี้ในการใส่เครื่องกระตุกหรือกระตุ้นหัวใจเพื่อ
ค่ะ
ป้องกัน ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะที่อาจจะทำให้เกิดเสียชีวิตเฉียบพลันได้นะครับก็
อืม อืมค่ะ
เพราะว่าพอหัวใจปั๊มไม่ดีก็จากการศึกษาเราก็รู้อยู่แล้วว่าโอกาสที่เขาจะเป็นภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะแล้วก็อาจจะทำให้เสียชีวิตเฉียบพลันได้เลยเนี่ยค่อนข้างสูงกว่าคนทั่วไปครับ
อืมแต่ที่พี่ปุ้มเข้าใจนะหมายเข้าใจว่าคนที่เป็นโรคหัวใจล้มเหลวเนี่ยหมายถึงว่าหัวใจล้มเหลวแล้วตายเลยมันไม่ใช่แบบนั้นเหรอคะ
เพราะหัวใจล้มเหลวใช่ไหมครับหัวใจล้มเหลวไม่เสมอไปนะครับหัวใจล้มเหลวไม่เสมอไปว่าทุกคนตายเพราะหัวใจล้มเหลวหัวใจล้มเหลวเนี่ยครับมันเป็นโรคที่หัวใจปั๊มไม่ดีนะครับแล้วก็มันมีหลายๆสาเหตุเนาะเหมือนที่เราเคยอาจจะคุยกันไปแล้วก็คือมีหัวใจอาจจะเป็นเพราะว่ามาหลักๆก็จากมาจากโรคเส้นเลือดในหัวใจตีบ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับหรือมาจากโรคความดันโลหิตสูงมากๆนะครับหรือว่ามาจากลิ้นหัวใจนะครับถ้าสมมติเราหาสาเหตุเจอเรารักษาสาเหตุได้บางครั้ง หัวใจก็สามารถกลับมาทำงานเหมือนเดิมได้ครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มันขึ้นอยู่กับความรุนแรงด้วยครับเพราะความรุนแรงของโรคหัวใจล้มเหลวมันมีตั้งแต่เบาจนถึงหนักมากๆเหมือนกันนะครับ
อืมอยากให้คุณหมอพูดถึงอาการนะคะว่าอาการหัวคนที่มีอาการของหัวใจล้มเหลวเนี่ยจะมีอาการอะไรเตือนหรือว่าคนที่หัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยจะมีอะไรเตือนเราบ้าง
ครับ โรคหัวใจล้มเหลวนะครับอาการหลักๆนะครับก็จะมีเรื่องของการที่เหนื่อยเวลาออกแรงถ้าเป็นมากๆอาจจะเหนื่อยเวลานั่งเฉยๆ บางคนก็จะมีอาการนอนราบไม่ได้นะครับเราก็จะมีอาการตื่นนอนเพราะหายใจไม่ออกตอนกลางคืน
ค่ะ
มีอาการขาบวมท้องบวมบางคนก็ทานอาหารไม่ได้นะครับเพราะว่าเหตุหลักๆเกิดจากการที่หัวใจปั๊มไม่ดีและทำให้น้ำมันไปเกินในปอดหรือว่าในท้องนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขาด้วยนะครับถ้าเป็นคนที่เป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับก็ อาการหลักๆก็อาจจะเป็นใจสั่นหน้ามืดหรือว่าบางคนถ้าเป็นแรงๆมากๆอาจจะวูบหมดสติได้ครับ อาการก็จะประมาณนั้นครับหลักๆ
อืมค่ะ ส่วนสาเหตุของทั้งคู่เลยเนี่ยมาจากอะไรคะส่วนใหญ่
อ๋อจริงๆแล้วปัจจัยเสี่ยงทั้งสองโรคนี้ใกล้เคียงกันมากเลยครับใกล้เคียงกันมากนะครับก็จริงๆปัจจัยใกล้เคียงกันมากก็คือพวกความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานโรคเส้นเลือดหัวใจตีบอายุที่มากขึ้น
ค่ะ อืม
ดื่มเหล้าแอลกอฮอล์สูบบุหรี่ครับ
ค่ะ อันนี้คือ
ส่วนแต่ว่าอาจจะมีเฉพาะเจาะจงในบาง จะมีปัจจัยบางอย่างที่จะเฉพาะเจาะจงของแต่ละ ของหัวใจล้มเหลวแล้วก็หัวใจเต้นผิดจังหวะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วจะแชร์กันนะครับจะใกล้เคียงกันมากครับ
อ๋อคนที่แบบว่าสุขภาพแข็งแรงดีหัวใจปกติดีเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นหัวใจล้มเหลวไหมคะ
มีโอกาสครับก็จากที่การศึกษานะครับเราก็รู้อยู่แล้วว่าจากการศึกษาเขา estimate ว่าเขาคาดคะเนว่าประมาณ1ใน5คนนะครับใน1ใน5คนจะเป็นโรคหัวใจล้มเหลวในช่วงชีวิตครับก็คือประมาณ 20% นะครับ หลักๆเพราะว่าเขาก็คิดว่าเพราะว่าคนเราอายุยืนขึ้นเนาะอายุนี่ก็เป็นปัจจัยหลักเลยอายุที่ยืนขึ้นแล้วก็ไลฟ์สไตล์เราก็เดี๋ยวนี้เราก็มีการไลฟ์สไตล์ที่อาจจะเหมือนไม่ได้เหมือนแต่ก่อนเนาะเดี๋ยวนี้เราก็มีเรื่อง
ค่ะ อืม
entertainment โซเชียลมากขึ้นก็คือแล้วก็โรคเบาคนก็
ค่ะ
อ้วนขึ้นมีโอกาสเป็นโรคเบาหวานมากขึ้นความดันสูงขึ้น
อืม
นะครับเราก็
ค่ะ
พอคนอายุยืนขึ้นก็มีโอกาสเป็นโรคอื่นด้วยภาวะแทรกซ้อนเข้ามาครับ
อืม1 ใน 5ตัวเลขก็สูงอยู่นะคะคุณหมอ
ใช่ครับสูงมากครับ
อืมแต่เท่าที่เห็นเนี่ยส่วนใหญ่บางคนอายุยังน้อยอยู่เลยนะก็แบบว่าเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้นนะคะ
อ๋อที่ผ่านมาจริงๆแล้วถ้า เรา อาจจะเห็นช่วงหลังๆที่ผ่านมาเพราะว่าช่วงโควิดครับเหมือน มีการศึกษามันโชว์มาว่าโควิดเนี่ยครับทำให้คล้ายๆว่าหัวเกิดภาวะหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ
อืม
แล้วก็ทำให้เกิด ภาวะหัวใจล้มเหลวได้ก็เลยเราก็เจอคน ที่อายุน้อยๆเริ่มเป็นโรคหัวใจล้มเหลวกันแต่จริงๆแล้วถ้าเราไปดูการศึกษาเลยที่ผ่านมานะครับเราเจอว่าคนเอเชีย ในที่เป็นโรคหัวใจล้มเหลวจะอายุน้อย
อืม
เราก็เป็นโรคที่แรงกว่าถ้าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่เป็นที่ประเทศฝั่งยุโรปครับ
ค่ะ
เราก็จริงๆเป็นโรคที่ ต้องบอกก่อนว่าถ้าได้รับการรักษาที่ดีนะครับก็อาจจะทำให้
ค่ะ
คุณภาพชีวิตปกติเลยแล้วก็กลับไปทำงานได้ใช้ชีวิตเหมือนปกติอายุยืนเท่ากับคนปกติแต่ถ้า
อืม
ได้รับยาช้าหรือว่าได้รับการรักษาที่ช้าแล้วก็ไม่ได้รับการไปพบแพทย์ที่ ทันที ผลลัพธ์ก็อาจจะออกมาไม่ได้ดีเท่ากับไปรักษาทันทีครับ
อืมคุณหมอพูดถึงเรื่องของโควิดอะฮะหมายถึงว่าคนที่เคยป่วยเป็นโควิดเนี่ยมันจะทำให้มีเกี่ยวกับเรื่องหัวใจหรือว่าคนที่รับวัคซีนที่ทำให้เกี่ยวเนื่องกับหัวใจอะคะ
จริงๆแล้วช่วงก่อนวัคซีนผมพูดถึงขอโทษนะครับผมพูดชื่อก่อนวัคซีนเนาะช่วงนั้นเราค่อนข้างชัดเจนเลยว่ามีคนไข้โควิดเนี่ยครับเป็นหนึ่งในปัจจัยความเสี่ยงที่เป็น
ค่ะ
ก็คือเป็นโควิดที่ติดเชื้อก่อนวัคซีนเนาะ
อ่าฮะใช่
ที่มีโอกาสทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวแต่ว่า
อืม
เราก็มันก็มี เหมือนตอนนั้นเราก็เจอคนไข้บ่อยครับที่เหมือนแบบติดเชื้อตอนนั้นไม่มีวัคซีนก็คือติดเชื้อโควิดแล้วก็เรามาเจอว่าหัวใจปั๊มไม่ดีตอนที่เขาแอดมิทเข้าโรงพยาบาล
อ๋ออืมแสดงว่าติดเชื้อแล้วก็มีอาการเกี่ยวกับโรคหัวใจด้วย
ใช่กล้ามเนื้ออักเสบแล้วพอกล้ามเนื้อในหัวใจอักเสบก็เลยทำให้การทำงานของหัวใจ ปั๊มไม่ดี
อ๋อค่ะคุณหมอแล้วหัวใจล้มเหลวกับหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยอันไหนอันตรายเสี่ยงถึงชีวิตมากกว่ากัน
จริงๆแล้วเหมือนที่ผมกล่าวไว้เนาะเพราะโรคนี้มันคล้ายๆไก่กับไข่บางครั้งเราไม่รู้ว่าอะไรเกิดก่อนแต่เรารู้ว่ามันขึ้นอยู่กับความรุนแรงของแต่ละโรคครับแต่ในส่วนใหญ่แล้วมันจะไปทางทิศทางเดียวกันถ้าหัวใจ
ค่ะ
ล้มเหลวเป็นรุนแรงมาก โอกาสที่คนไข้จะเป็น โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะก็มากก็ที่รุนแรงก็เป็นมากขึ้นไปด้วยก็ส่วนใหญ่จะเป็นไปทางทิศทางเดียวกันนะครับก็เหมือนที่ผมได้กล่าวไว้ก็คือเพราะว่านี้ก็เลยเป็นเหตุผลนะครับที่เราแนะนำ
อืม
ให้คนไข้ใส่เครื่องกระตุกหรือกระตุ้นหัวใจในบางกรณีนะครับที่หัวใจปั๊มไม่ดีเพื่อป้องกันภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะที่ทำให้อาจจะทำให้เกิดชีวิตเฉียบพลันได้ครับ
อืม อืมค่ะการวินิจฉัยว่าเราเป็นโรคทั้งสองโรคเนี่ยคุณหมอจะวินิจฉัยยังไงคะ
ของการวินิจฉัยหลักๆนะครับก็คือของหัวใจล้มเหลวนะครับหลักๆคือการ ซักประวัติตรวจร่างกายแล้วก็อาจจะมีการตรวจแลบตรวจเลือดนะครับแล้วก็อาจจะมีการทำ คลื่นหัวใจแล้วก็นำไปสู่การทำอัลตราซาวด์ของหัวใจที่เราเรียกว่า echocardiogram ดูว่าหัวใจปั๊มดีหรือว่ามีลิ้นรั่วในหัวใจหรือเปล่านะครับส่วนการวินิจฉัยของหัวใจ
อา ค่ะ
เต้นผิดจังหวะก็จะใกล้เคียงกันเหมือนกันก็คือจะเป็นการทำEKG หรือว่าคลื่นหัวใจแล้วก็บางเพราะว่าเวลาเพราะทั้งสองโรคครับมันเหมือนเป็นโรคที่ชอบมาเหมือนคล้ายๆเป็นปัจจัยเป็นมันเหมือนคล้ายๆเหมือนที่ผมบอกเป็นไก่กับไข่นะครับพอคนไข้เป็นโรคหัวใจเป็นจังหวะเราก็ต้องการที่จะ
อา ค่ะ
ที่เช็คว่าคนไข้ไม่ได้มีภาวะหัวใจล้มเหลวในทางกลับ
อืม
กันก็คือถ้าคนไข้เป็นโรคหัวใจล้มเหลวก็ต้องการพิสูจน์ว่าคนไข้ไม่ได้เป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะเพราะว่าพอคนไข้เป็นโรคนึงก็มีโอกาสเป็นอีกโรคนึงนะครับ
อืมคราวนี้เวลาที่เราไปตรวจร่างกายประจำปีอะค่ะคุณหมอมันก็จะมีเขาเรียกตรวจคลื่นหัวใจใช่ไหมคะที่จะมีอะไรมาจิ้ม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 อะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่
อันนี้เนี่ยมันเพียงพอที่เราจะตรวจแค่นี้ไหมคะว่า ตรวจแล้วปกติดีก็คือไม่เสี่ยงอันนี้พอไหมคะ
จริงๆแล้วผมคิดว่าถามว่าพอไหมผมคิดว่าไม่พอครับแต่ว่าถ้าถามว่ามันเป็น
ค่ะ
test ที่ช่วยคนไข้เพื่อที่จะทำให้คนไข้ได้รับการวินิจฉัยเร็วขึ้นผมว่าเป็น test ที่ถือว่าเป็น test ที่ดีเพราะเราทำได้ง่ายแล้วก็ตรวจได้บ่อยถ้าปกติถ้าเราเจอความผิดปกตินะครับมันก็จะเพิ่มโอกาสหมายใช้ว่าพอเราเจอความผิดปกติตรงนี้
ค่ะ
นะครับก็เป็นคล้ายๆ screening test ที่ดีครับเป็น test ที่ทำได้เบื้องต้นแล้วก็ทำได้ง่ายนะครับแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ผมขอแนะนำก็คือถ้าสมมติว่าคนไข้มีอาการนะครับอย่างแรกก็คือเกี่ยวกับหัวใจล้มเหลวเนาะก็มีอาการเหนื่อยง่ายเวลาออกแรงขาบวมท้องบวม หรือว่ามีอาการนอนราบไม่ได้อย่างเงี้ยผมแนะนำว่าให้ไปพบแพทย์ทันทีเพราะว่า ผมคิดว่ามันบางครั้งคลื่นหัวใจหรือไอ้ที่ติดที่หัวที่หน้าอกอาจจะปกติแต่จริงๆแล้วคนไข้มีอาการก็แนะนำให้พบแพทย์ส่วนเรื่องการตรวจประจำปีคือถ้าพูดง่ายๆก็คือมันควรจะทำไปควบคู่กับการ
อืม
เหมือนคล้ายๆว่าดูอาการครับถ้ามีอาการก็ควรไปปรึกษาแพทย์ครับ
อืมก็คือต้องตรวจอื่นๆด้วยและอย่างคนที่มีโรคประจำตัวนี่อย่างคอเลสเตอรอลสูงความดันอะไรเงี้ยมันจะมีเกี่ยวเนื่องกับโรคหัวใจด้วยไหมคะ
ใช่ครับก็คอเลสเตอรอลกับความดันถ้าควบคุมไม่ดีนะครับความดันถ้าควบคุมไม่ดีก็อาจจะมีความเสี่ยงนะครับ โรคหัวใจอย่างเช่นโรคหัวเส้นเลือดในหัวใจตีบ แล้วก็ภาวะหัวใจล้มเหลวด้วย
ค่ะ
นะครับก็แล้วก็อาจจะมีโรคภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะด้วยนะครับทั้งมันเป็นปัจจัยที่ทำให้ก่อโรคเหล่านี้ได้เลยครับ
อืมค่ะคราวนี้โรคหัวใจล้มเหลวกับหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยอันนี้นี่มันจะสามารถเป็นแบบเฉียบพลันได้ไหมคะ
ได้ครับก็ในโรคหัวใจล้มเหลวนะครับก็อาจจะเป็นเฉียบพลันได้เหมือนกันนะครับในบางสมมติว่าลองคิดถึงภาพว่าสมมติว่าคนไข้เป็นเส้นเลือด
ค่ะ
โรคเส้นเลือดในหัวใจตีบเฉียบพลันนะครับพอเฉียบพลันปุ๊บกล้ามเนื้อ หัวใจก็ ตายไปไม่
อืม
หัวใจปั๊มได้ไม่ดีก็ทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวแบบฉุกเฉินได้ทันที ในกรณีเดียวกันของหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับถ้าหัวใจเต้นผิดจังหวะ นะครับ
ค่ะ
ที่แบบรุนแรงนะครับก็อาจจะทำให้เกิดเสียชีวิตหรือว่าหมดสติแล้วก็หัวใจหยุดเต้นได้เฉียบพลันได้เช่นกันครับ
อ๋อแต่นั่นหมายถึงว่ามันก็ต้องมีอะไรซ่อนอยู่ก่อนแล้วถูกไหมคะ
ส่วนใหญ่ใช่ครับถูกต้องครับ
มันมีซ่อนอยู่แต่เราอาจจะไม่รู้อะไรแบบนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะค่ะคุณหมอแล้วหัวใจล้มเหลวกับหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันอันนี้นี่ เหมือนกันไหมคะ
หัวใจล้มเหลวหัวใจล้มเหลวนะครับก็คือการที่หัวใจไม่สามารถปั๊มไปสูบฉีดเลือดส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างเพียงพอส่วนหัวใจหยุดเต้นก็คือหัวใจหยุดเต้นเลยครับก็คือเหมือนที่เราอาจจะเคยเห็นกัน
ค่ะ
ในละครหรือว่า ในภาพยนตร์เนาะที่แบบว่าเขาปั๊มพยายามมีคนขึ้นไปแล้วก็พยายามปั๊มหัวใจนะครับนั้นในกรณีนั้นก็คือหัวใจหยุดเต้นเลยนะครับก็คือหัวใจไม่ขยับแล้วแต่ว่าในทางกลับกันหัวใจล้มเหลวยังหัวใจขยับอยู่แต่แค่ปั๊มไม่ดีครับ
ค่ะ อ่า อ๋อ คุณหมอแล้วอย่างวัยรุ่นวัยทำงานเนี่ยมันจะเป็น หัวใจล้มเหลวเนี่ยหรือว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยเป็นกันเยอะไหมคะวัยนี้
ถ้าดูจากอายุนะครับก็คือหัวใจล้มเหลวก็จะเป็นกันในกลุ่มคนที่มีอายุมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
อายุก็คือเป็นปัจจัยความเสี่ยงที่จะทำให้คนไข้เป็นโรคหัวใจล้มเหลว
อืม
อายุตั้งแต่ประมาณ 15-70 ขึ้นไปก็จะมีความเสี่ยงขึ้นไปเรื่อยๆครับแต่ส่วนคนแต่ไม่ได้หมายความว่าคนอายุน้อยเป็นไม่ได้คนอายุน้อยก็เป็นได้เช่นกันครับ
อืม อืมค่ะคราวนี้ถ้าเกิดว่าเผอิญเราไปเจอคนเนี่ยเป็นลมหมดสติแล้วก็มีอาการเกี่ยวกับหัวใจเนี่ยเราจะดูแลเขายังไงคะคุณหมอ
เป็นลมหมดสติใช่ไหมครับ
ใช่หรือว่าเกี่ยวกับหัวใจแบบอุ๊ยปวดอกปวดหัวใจอะไรเงี้ย ลงไปนอนดิ้นเนี่ยเราเจอแบบนั้นเราจะช่วยเหลือเขายังไงคะ
อ๋อ อย่างแรกนะครับผมคิดว่าถ้าสมมุติเรา train basic life support หรือว่าเราเหมือนเราเรียกว่า BLS เนาะในทางการแพทย์ก็คือการ train ว่า เหมือนช่วยคนไข้ในกรณีที่คนไข้หมดสติ เราก็อย่างแรกเราก็ต้องไปเช็คก่อนนะครับว่าคนไข้
ค่ะ
confirm ก่อนว่าคนไข้มีมัน เหมือนยังหายใจอยู่หรือเปล่าหัวใจเต้นอยู่หรือเปล่าถ้าหัวใจยังไม่เต้นแล้วก็อาจจะเป็นการของการทำ
ค่ะ
CPR นะครับก็อาจจะเป็น
ค่ะ
CPR แล้วก็ไปหาเครื่อง defibrillator ใกล้เคียง นะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้
อืม
train ผมก็แนะนำว่าเราก็คงอาจจะช่วยขอความช่วยเหลือจากคนข้างๆที่ train นะครับแล้วก็ขอความช่วยเหลือในเรื่องของการโทรหา
ค่ะ
รถโรงพยาบาลหรือว่าศูนย์แพทย์ใกล้เคียง
ค่ะ
นะครับ
อืม
ส่วน สิ่งที่ตามมาก็คือคนไข้ก็จะได้รับการรักษาที่ทันทีแล้วก็ได้เข้าโรงพยาบาลหรือว่าไปที่ศูนย์แพทย์ที่มีพนัก
อืม
งานที่เพียบพร้อมครับ
ค่ะ คุณหมอแล้วหัวใจเต้นแรงเนี่ยกับหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยมันเหมือนกันไหมคะ
อ๋อหัวใจเต้นแรงกับผิดจังหวะใช่ไหมครับ
ค่ะ
จริงๆมันเป็นคำที่ผมคิดว่าแต่ละคนอาจจะให้ความหมายคำว่าหัวใจเต้นแรงไม่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าบางคนเขาอาจจะบอกว่าหัวใจเต้นแรงก็คือเหมือนเรารู้สึกว่าหัวใจเราเต้น แต่บางคนเขาบอกว่าหัวใจเราเต้นแรงแล้วก็ไว บางคนบอกว่าหัวใจอาจจะเต้น เหมือนรู้สึกว่าหัวใจเต้นช้าบางหรือว่าเต้นผิดจังหวะผมว่ามันเป็นคำที่หลายๆคนใช้เราต้องเวลาเราซักประวัติเนาะเวลาคำพูดว่าคนไข้พูดว่าหัวใจเต้นแรงเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมคิดว่าแต่ละความหมายของแต่ละคนเนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนกันเป๊ะมันเป็นคำศัพท์ที่เราไม่ค่อยได้ใช้กันในแพทย์นะครับมันเป็นคำศัพท์ที่เราฟังคนไข้พูดมากกว่าทีนี้ผมคิดว่ามันเป็นคำที่เราไม่ค่อยได้ใช้กัน
อื ม ค่ะ
แต่ว่าเราจะใช้คำว่าใจสั่นอันนี้หมายความว่าคนไข้รู้สึกว่า รู้สึกถึง จังหวะที่หัวใจเราเต้นคราวนี้เวลาเราซักประวัติก็จะถามคนไข้ว่าคนไข้รู้สึกประมาณในเต้นช้าเต้นไวหรือว่าเต้นผิดจังหวะแล้วถ้า
ค่ะ
เราก็จะพยายามหาข้อมูลตรงนี้เพิ่มนะครับส่วนหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยครับก็คือเป็นเราเหมือนประมาณว่าเราเจอบน เราเจอบนEKG หรือว่าจนคลื่นหัวใจที่เราเจอแล้วเจอว่าคนไข้มีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะจริงๆ
ค่ะ
ส่วนไอ้หัวใจเต้นแรงมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนคำที่คนไข้ใช้สื่อกันมากกว่าครับ
บางทีมันมีอาการเหมือนหัวใจเต้นเหมือนมันเต้นเหมือนกับถึงคอหอยเลยเหมือนกับจะทะลุออกมานอกอกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไปตรวจแล้วนี่ก็คือปกติทุกสิ่งอย่างอันนี้นะมันมีโอกาสที่แบบจะมีอะไรซ่อนอยู่ไหมคะ
เออครับ ผมคิดว่ามันพูดยากครับเพราะว่าบางครั้ง คนไข้อาจจะ มีโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะจริงๆณตอนที่เขามีอาการนะครับแต่ตอนมาพบแพทย์
อืม
แล้วมาทำคลื่นหัวใจอาจจะไม่มีใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
อันนี้มันก็มีการเหมือนแบบคล้ายๆว่าเหมือนมีการใช้พวกเราก็มีเรื่อง เหมือนเราก็พยายามเหมือนโดยเฉพาะผมนะครับเวลาคนไข้มาหาผมที่โรงพยาบาลผมแต่ถ้าคนไข้มี Apple Watch หรือว่ามีเครื่องมี Samsung Watch มีอะไรที่สามารถตรวจคลื่นหัวใจได้ตอนที่มีอาการอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าบางครั้งเราไม่สามารถ
ค่ะ อืม
คล้ายๆว่า ตรวจคลื่นหัวใจตอนที่คนไข้มีอาการเพราะบางครั้งอาการอาจจะไม่ได้มาบ่อย
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ผมก็เลยเหมือนพยายาม บอกคนไข้ว่าถ้ามีอาการช่วยพยายาม เหมือนประมาณว่าพยายาม
มาพบหมอตอนนั้น
ไม่ใช่ครับพยายามทำ EKG บนมือตอนนาฬิกาตอนให้ผมดู แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้จริงๆหรือว่าคนไข้ไม่มีผมก็จะพยายามอาจจะมีการติดคลื่นหัวใจ24ชั่วโมงดูว่าคนไข้มีอาการหรือเปล่าหรือว่า 7วัน
อ๋อ ค่ะ
บางครั้งอาจจะติดถึง2อาทิตย์ก็มีครับ
อ๋อค่ะคุณหมอแล้วทั้งสองโรคเนี่ยหัวใจล้มเหลวและหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยมันมีโอกาสที่จะรักษาได้หายขาดไหมคะ
มีครับก็หัวใจล้มเหลวนะครับหลักๆการรักษาเพื่อจะรักษาเหมือนที่ผมได้กล่าวไว้ก็คือการรักษาก็คือการมีการรักษาที่สาเหตุที่ผมพูดไปแล้วก็คือถ้าเป็นเส้นเลือดตีบในหัวใจก็อาจจะมีการพิจารณาสวน การทำสวนหัวใจแล้วก็อาจจะมีการฉีดสีแล้วก็ดูว่าถ้าตีบก็อาจจะมีการทำบอลลูนแล้วก็ใส่ขดลวดหรือว่ามีการผ่าบายพาสนะครับ
ค่ะ
แต่แล้วก็มีหลักต่อมาก็มีการให้ยานะครับให้ยาเพื่อที่จะทำให้หัวใจปั๊มได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ลดการอัตราการนอนโรงพยาบาลนะครับแล้วก็อาจทำให้คนไข้อายุยืนมากขึ้น
อืม
ส่วนของหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับก็ขึ้นอยู่กับชนิดของหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับ
ค่ะ
ในบางกรณีอาจจะรักษาด้วยยาก่อนเป็นระดับแรกนะครับ
อืม
แต่ถ้าสมมติรักษาด้วยยาแล้วอาจจะไม่เพียงพออาจจะมีการพิจารณานะครับในการคล้ายๆจี้ไฟฟ้าในหัวใจ
อ๋อค่ะ
นะครับเพื่อที่จะดูเพื่อที่จะ ทำให้คนไข้ไม่ต้องทานยาเยอะเท่าที่ทานมาก่อนแล้วก็ทำให้คนไข้
อืม
อาจจะมีอาการที่น้อยลงไปด้วยครับ
อืม แหมน่าจะได้เวลาเหลือน้อยอยากให้คุณหมอพูดถึงวิธีป้องกันขอสั้นๆแล้วกันค่ะป้องกันทั้งสองโรคเลยค่ะ
อ๋อ เพราะว่าปัจจัยทั้งสองโรคมันใกล้เคียงกันเนาะก็หลักๆก็คือเป็นการควบคุมความดันนะครับให้ถ้าเป็นที่บ้านก็อยากให้น้อยกว่าตัวบนน้อยกว่า140ตัวล่างน้อยกว่า90นะครับแล้วก็เป็นการ
ค่ะ
ลดทานของหวานเยอะๆลดทานของเค็มจัดนะครับแล้วก็เป็นการรักษาถ้าเป็นโรคเบาหวานก็รักษาให้เลเวลน้ำตาลอยู่ที่ดีแล้วก็เป็นการลดไขมันหมายความว่าให้
ค่ะ
LDL อยู่ในเลเวล
อืม
ที่เราควรจะเป็นมันอันนี้มันแต่คนนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็อยากให้น้อยกว่าประมาณ100 110 116นะครับ
ค่ะ
เราก็งดบุหรี่งดเหล้านะครับแล้วก็ตรวจสุขภาพประจำปีครับ
ขอบคุณมากวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยนะคะนายแพทย์โชคอนันต์ไทยถิรโรจน์ค่ะคุณหมอเป็นแพทย์เฉพาะทางอายุรศาสตร์โรคหัวใจและหลอดเลือดจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ขอบคุณมากวันนี้นะคะโอกาสหน้าเดี๋ยวเราคงได้คุยกันอีกเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจนะคะ
ได้ครับ ได้ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ได้ความรู้เต็มๆเลยคุณผู้ฟังใครติดตามไม่ทันดูย้อนหลังได้ค่ะ
สุขภาพดีมีสุขกับ สวพ FM91 สนับสนุนช่วงโดย เวลาเปลี่ยนแต่เราไม่เคยสามแม่ครัวคุณภาพที่เราไม่เคยเปลี่ยนสามแม่ครัวผูกพันอยู่คู่คนไทย
ถนนสายร้อน